Fact checking this morning, I understand that he didn't say that. I, I understand that he said that he wanted to consult all the prime ministers in the past, and if it's within the law, within the right morality and the right moral compass and ethical, I don't see anything wrong with that.
คุณพิธาการปรับโครงสร้างพรรคครั้งนี้ค่ะนอกจากเปิดให้สสที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านแล้วมีปัจจัยเรื่องของการรองรับเหตุการณ์ทางการเมืองที่มีคดีของคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลด้วยไหมการปรับครั้งนี้จะทำให้พรรคยังคงมีความเป็นเอกภาพอยู่
กรณี
คงจะตอบเหมือนเดิมก็คือว่ามันเป็นการปรับโครงสร้างของพรรคเพื่อที่จะให้สามารถที่จะก้าวหน้าก้าวไปต่อข้างหน้าได้ ซึ่งแน่นอนการที่จะก้าวข้างหน้าได้เนี่ยมันต้องสามารถที่จะรุกเพิ่มในการทำงานแบบฝ่ายค้านเชิงรุกที่ได้แถลงข่าวไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะตั้งรับอุบัติเหตุทางการเมืองนะครับ มันคือการรักษาพื้นที่ทางการเมืองที่พรรคก้าวไกลควรที่จะได้รับนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องรักษาพื้นที่ทางการเมือง แล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุให้มากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันไม่ใช่ว่า รับอย่างเดียวไม่รุก หรือจะรุกอย่างเดียว แต่ว่าไม่สามารถที่จะตั้งรับอะไรได้นั่นก็ไม่น่าจะเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่ดีนะครับ
ต่อเรื่องคุณทักษิณนะคะกรณีที่ว่าคุณทักษิณอาจจะได้รับการปฏิบัติที่มีสองมาตรฐานหรือไม่ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน
ครับ
ก้าวไกลมีการตรวจสอบที่เข้มแข็งตรงนี้เราจะตรวจสอบอย่างไรคะ
ตรงนี้ผมยังยังไม่ได้ไม่ได้ตามเรื่องแต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือว่าทางพรรคก็มีการพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับนิรโทษกรรมพรบนิรโทษกรรมเพื่อที่จะให้เกิดความเท่าเทียมแล้วก็บรรทัดฐานในเรื่องนี้ขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ก็เข้าใจว่าทางสมาชิกแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกำลังเตรียมกฎหมายเรื่องนี้ยื่นเข้าสู่สภาอยู่ครับ
ที่คุณพิธาไปพบทูตจีนและทูตสหรัฐในช่วงเวลาเดียวกับที่นายกไปต่างประเทศเนี่ยแปลว่าคุณพิธากำลังเป็นนายกเงาถูกไหมครับ
มาคง <laughs> คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายนายกเราอะครับ แต่ว่าก็เป็นวันชาติจีนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คงเลือกวันที่จะพบกับท่านทูตไม่ได้ เพราะว่าเป็นวันชาติของประเทศเขานะครับ ส่วนท่านทูตสหรัฐก็นัดนัดมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่อาทิตย์ที่แล้วผมติดธุระก็เลย เลือกตั้งซ่อมระยองด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสพอดีเวลาก็เลยเหมาะเจาะมาเจอกันในอาทิตย์เดียวนะครับ แต่ว่าก็ได้มีการพูดคุยเพื่อที่จะประโยชน์ของทั้งสองชาติที่ได้พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนกับประเทศ